เปิดตัวภาพใหม่โตเกียวมารุอิ เอส จี ศูนย์ เก้า อาร์ ปืน Silver Ghost โฉมใหม่จาก Resident Evil โฟร์ Remake ล่าสุดทางค่ายปืนอัดลมสัญชาติญี่ปุ่นเจ้าของตำรับปืนอัดลมที่ยอดเยี่ยมที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก ได้เปิดตัว เอส จี ศูนย์ เก้า อาร์ หรือปืนพกคู่ใจ Leon S. Kennedy Silver Ghost ออกมาให้เราได้ชมกันแล้วครับ และนี่คือรายละเอียดที่เราจะมาเจาะลึกกันในคลิปนี้ เอส จี ศูนย์ เก้า อาร์ ขึ้นจากปืน เอช เค ยู เอส พี ทั้งกระบอกมีมิติปืนด้วยความยาว เก้าสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักพร้อมแมกกาซีนไม่ใส่ลูกอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้ากรัม โดยใช้ขนาดกระสุนในชีวิตจริงอยู่ที่ เก้า มอ มอ แต่ในโลก Airsoft จะใช้ลูกพลาสติก หก มิลลิเมตร บรรจุ ยี่สิบห้า นัด บวก หนึ่ง นัด ในรังเพลิง โดยปืนทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ และมีเฟรมปืนขึ้นจากวัสดุโพลิเมอร์ ที่มีการออกแบบแบบพิเศษ อาทิ การเพิ่มพื้นผิวหยาบ การเซาะร่องตามนิ้วมือ จนไปถึงการเซาะร่องลึกในช่วงด้านใต้ของ trigger guard ทั้งหมดทั้งมวลนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความถนัดในการจับถือปืน สไลด์มีสีเงินเฉกเช่นปืน Silver Ghost ในต้นฉบับ ด้านขวาของสไลด์มีการสลักชื่อสกุลเคนโด ช่างปืนที่เป็นพี่น้องของโรเบิร์ตเคนโด ผู้ล่วงลับในเหตุการณ์ Raccoon City ชายคนนี้คือโจเซฟเคนโด โดยสไลด์ถูกทำให้มีสีเงินด้าน ลดการสะท้อนของแสง เพื่อลดการเตะตาต่อศัตรู ซึ่งเป็นการใช้สีที่สวยและชาญฉลาดมากครับ ด้านหน้าของลำกล้องมีการติด compensator หรือปลอกลดแสงเพื่อลดแรงถีบของตัวปืน เพิ่มความแม่นยำมากขึ้น ด้านล่างของเฟรมปืนมีการแต่งพิเศษ เพราะปืนกระบอกนี้เป็นรางติดอุปกรณ์แบบพิคาทินี่ ทำให้สามารถหาไฟฉายหรือเลเซอร์มาติดรางปืนกระบอกนี้ได้โดยไม่ต้องหาอะแดปเตอร์มาติดเพิ่ม เพราะปกติแล้ว เอช แอนด์ เค จะใช้รางติดอุปกรณ์พิเศษเฉพาะตัว ในกล่องปืนจะมีแมกกาซีน เอช แอนด์ เค ยู เอส พี มาให้ สอง แมกกาซีน ดูจากทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ ดูโดยรวมแล้วอาจจะดูเหมือนการแต่งปืน เอช แอนด์ เค ด้วยอะไหล่ตามปกติที่หาได้ทั่วไป แต่ทว่าถ้าให้ดูในรายละเอียดลึกๆตั้งแต่ ปลอกลดแสง จวบไปจนถึงเฟรมปืน นี่คือปืนที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่อย่างหมดจด โจเซฟเคนโดได้กล่าวไว้ในคำบรรยายสรรพคุณของปืนนี้ว่า ไม่มีอะไหล่ชิ้นไหนในปืนกระบอกนี้ที่ผมไม่ได้แต่ง มันดูเหมือนเดิม แต่ผมบอกนะว่านี่คือปืนกระบอกใหม่โดยสมบูรณ์ ถ้าฉันถือปืนกระบอกนี้ไว้ในมือ แล้วฉันไม่รอดจากภารกิจ ก็คงต้องโทษปีชงแล้วล่ะ Leon เอ้ย โดย Leon กล่าวตอบเชิงขำๆว่า นี่ไม่ใช่เรื่องดวงหรอกเฮีย เรื่องความเป็นความตายน่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณเฮียมากๆนะครับ ที่ทำสุดยอดปืนกระบอกนี้มาให้ผม ทั้งนี้ในกล่องปืนจะบรรจุนิตยสารเล่มพิเศษ Special Survive Magazine ที่มีรายละเอียดที่ผมพูดไปข้างต้น และรายละเอียดเกี่ยวกับปืนบางส่วน นอกเหนือจากในเกมมาให้ด้วย ทั้งความเห็นของผู้ที่ได้ใช้ปืนกระบอกนี้ และการบรรยายสรรพคุณของปืนไว้อย่างครบถ้วน ตัวกล่องจะเป็นกล่องแบบแนวตั้ง บรรจุปืนลงไปในกล่องสวยงาม ประกบด้วยแมกกาซีนสองชิ้นคู่ ถูกใจสายสะสมแน่นอนครับ ส่วนใครที่สนใจปืนกระบอกนี้สามารถทักถามไปตามร้านขายปืน Airsoft ที่คุณรู้จักเพื่อพรีออเดอร์ได้เลยนะครับ แต่ผมคงต้องกระซิบไว้ก่อนเลยว่า ปืนกระบอกนี้รุ่น limited นะครับ ถ้าช้าอาจพลาดได้ โดยสนนราคากระบอกนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทตามราคาบ้านเราครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับปืนกระบอกใหม่ของ Leon ในภาคนี้ ถูกใจใครกันบ้าง ยังไงผมก็ต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน Facebook และ YouTube เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ เพื่อผู้ชมทุกท่านแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปพรีออเดอร์ปืนก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ